ว่าประจักษ์ชัยมาเปิดร้าน วันนี้มากินกับพี่ซันตาคลอส อร่อยนะ ใช่ไหม เดี๋ยวลุกมา เป็นร้านอาหารจีน ร้านอาหารจีนนะคะ คุณ
ไหตี้เหลา
อะไรนะ ชื่ออะไรนะ
ไหตี้เหลา
ไหตี้เหลา มาดูดิ ไหตี้เหลา แกะอันนี้ดิ อันนี้ดิ ไหตี้เหลา นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ไหตี้เหลานะคะ อันนี้อะไร โอเค thank you
น้ำมะนาว
หัวสวยอะ
你好，你好。
柠檬 water。